สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาขายผ้าปิดจมูกนะคะ อันนึงราคาละ39 บาท 3 อัน ราคาละ 100 บาท ติดต่อได้ที่คุณณปานะคะ เบอร์โทร 0816528811 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะคะ อันนี้เป็นของแบบเด็กนะคะ เดี๋ยวหนูจะแกะแล้วนะคะ นี่นะคะ เอาแหลมๆตรงนี้นะคะ ไว้ตรงจมูกนะคะ จะมีรูปช้างนะคะ ให้ดูหัวช้างนะคะ เอาหัวช้างไว้ข้างบนนะคะ ของเด็กก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นแข็งๆหน่อยนิดนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ เป็นปิดแน่นๆนะคะ ต่อไปค่ะ พอเงียบๆนะ มันจะเป็นของผู้ใหญ่ค่ะ
น้องการทำอะไรลูก
จะใหญ่
ของผู้ใหญ่ลูก
ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ